บอกตุ่มดิแล้วก็ไปเอาโต๊ะมาอีกตัว แผลประจกแผลชอบสาร
ชื่อ แพทย์หญิงชลธิดายารณะไรวอ ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับร่วมกับในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางเลนและโรงพยาบาลบางเลนนะครับแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่ลงพื้นที่ในการตรวจคัดกรองนะครับ กับแรงงานชาวพม่านะครับที่อยู่บริเวณของตลาดปลาหรือแพปลาของบางเลนตรงนี้นะครับเพราะนั้นซึ่งในช่วงสามวันข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเราน่าจะ ตรวจคนทั้งหมดประมาณ สองถึงสามพัน คนนะครับโดยที่กระบวนการของการที่เราจะมีกระบวนการของการลงทะเบียนการซักประวัตินะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการเก็บสิ่งส่งตรวจเพื่อที่จะเอาเข้าสู่ห้องปฏิบัติการของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลในการที่จะไปตรวจหา สารพันธุกรรมของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโดยวิธีมาตรฐานที่เรียกว่าเป็น Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับซึ่งโดยปกติเองเนี่ย ผลแต่ละส่วนเองก็จะออกในประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับในแต่ละแต่ในแต่ละรายนะครับตรงนี้ก็เพื่อเป็นการที่ คัดกรองเพื่อดูว่ามีเรื่องของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เข้ามาบริเวณพื้นที่แถวนี้มากน้อยเพียงใดนะครับในขณะเดียวกันก็จะเป็นมาตรการที่ภาครัฐให้ความสนใจและใส่ใจในการที่จะดูแลเรื่องของสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนในชุมชนแถวบางเลนและจังหวัดนครปฐมโดยรวมครับ
กลับไปนี่ต้องไป รักษา